สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแรมซิ่ง อ๋อสวัสดีนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ เป็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะครับ ก็สิ้นเดือนพอดีนะครับ แตงผมก็เก็บมาได้ หกเวนหกเวนแล้วนะครับเก็บตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่แตงรุดร่วงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา บอกวิธีการนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้นะครับฝนมันตกนะครับพี่น้อง ฝนมันตกทุกวันนะครับ ก็ จะมีโรคอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องชมนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเวรที่หกแล้วพี่น้อง ก็เจอปัญหาอีกนะครับพี่น้อง ปัญหาก็คือการรุดร่วงนะครับ การรุดร่วงระหว่างกลางข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมนะครับ นี่ครับ หน่วยรีบๆนี่ครับเห็นไหมครับพี่น้อง มันรุดมันก็ติดอยู่บ้างนะครับ รุดบ้างนะครับ เนื่องจากนะครับ สภาพอากาศนะครับ ฝน ตกนะครับนี่ตกติดต่อกันสามวันแล้วนะครับ ก็ ทำให้ ลูกเหลืองนะครับ ลูกเหลืองและรูดร่วงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม จะมาบอกวิธี ป้องกันนะครับ ป้องกัน หรือรักษานั่นแหละครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนนะครับ ฝนตกนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีป้องกันนะครับ ถ้าสูตรผมนะครับผมจะ อัด พวกแคลเซียมโบรอนนะครับพี่น้อง ต้นไหนอยู่ก็อยู่นะครับ ไหนร่วงก็ร่วงนะครับ ก็ พี่น้อง หาซื้อ แคลเซียมโบรอนนะครับ มาฉีดนะครับพี่น้อง เพราะว่า หน้าฝน ออกซิเจนในฝน จะเยอะนะครับ มันก็จะทำให้แตง งามแล้วก็สลัดลูกข้างล่างนะครับ สลัดลูกช่วงกลางข้างนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นปกตินะครับพี่น้อง เพราะว่า พอเก็บได้จากห้าหกเวนนะครับ ตรงช่วงกลางนี่ก็จะรุดร่วงเป็นธรรมดานะครับ เป็นธรรมดา แต่ว่า มัน เจอกับสภาพอากาศดานะครับ มันก็เลยรุดร่วงเยอะนะครับ นี่ก็พอมีอยู่เบื้องนะครับ และพี่น้อง ที่กำลังประสบปัญหาอยู่นะครับ ผมจะแนะนำให้ไปเอาซื้อแคลเซียมมาโบรอนมาฉีดนะครับ เนี่ยเพื่อให้หน่วยเขาอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ฝนตก มาสามสี่วันติดพี่น้อง ยาเชื้อราก็ ไม่ได้ฉีดนะครับ ฉีด ฝนก็ตกล่างนะครับนี่ ก็เลย เป็นขึ้นมาข้างบนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า เรื่องความดกนี่ก็ยัง ไว้ใจได้เหมือนเดิมครับ ก็ยังดกเหมือนเดิม เนาะ แล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจนะครับที่ว่า พี่น้องเข้ามาดูกันนั่นเนี่ย ก็ขอขอบคุณมากนะครับก็คอมเมนต์ทักทายกันมาได้ตลอดนะครับ หรือว่าข้องใจอะไร ในส่วนไหนเกี่ยวกับแตงนะครับ ก็ทักมาถามกันได้นะครับ ผมก็ จะตอบให้นะครับ ส่วนที่พี่น้องเห็นใบข้างล่างมันเหลืองๆนี่นะครับ มันก็เป็น ตามกาลเวลานะครับเพราะว่า พอใบข้างบน มันคุมแล้วข้างล่างมันไม่โดนอากาศนะครับ ข้างล่างไม่โดนอากาศก็จะ ใบเหลืองคือเมื่ออายุนะครับ บางคนกังวลนะครับ ว่าใบข้างล่างทำไมเหลืองนะครับ มันก็เหลืองแบบนี้แหละครับเพราะว่ามัน ไม่โดนแสงนะครับ คลิปนี้ก็ บอก ไว้ส่ำนี้แล้ววะพี่น้อง ก็เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปชม ว่าลง แตง แตงเก่าแล้วก็ ไก่กับ ป่าเก่านะครับ ไก่กับป่าเก่าที่ว่า เราเก็บอยู่ ว่าเราจะมีวิธีการดูแลรักษา ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาพี่น้องไปดูนะครับ ส่วนความดกก็ ยังถือว่าโอเคนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับที่ว่าพี่น้อง ถามกันมานะครับว่าราคา ได้ ดีไหมนะครับตอนนี้ก็ได้ร้อยสี่สิบนะครับ ร้อยสี่สิบบาทนะครับกิโลละสิบสี่บาทนะครับพี่น้อง กิโลละสิบสี่บาทก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ พอได้อยู่นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็มาทักทายพี่น้องเฉยๆนะครับพร้อมนำสาระดีๆมาบอกนะครับ ก็รอติดตามไว้นะครับสำหรับคนที่ จะลงป่า เก่านะครับ แปลงเก่าที่ว่ามันอยู่ข้างแปลงที่เรากำลังเก็บนะครับ เดี๋ยวผมจะมีสาระ มาให้ดูเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ